แบบใหม่นะครับ ไม่ได้ มาในรูปแบบที่เราเข้าใจเสมอไป แต่ธุรกิจแบบใหม่เนี่ย ในวันนี้นะครับ แปลกใหม่จริงนะครับ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเกม ผมว่าผู้คนส่วนใหญ่คงได้ยินแล้วนะครับ ว่ามีธุรกิจนี้นะครับ แต่ว่าธุรกิจเกี่ยวกับเกมนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วมันพัฒนาไปอย่างไรนะครับ มากกว่าสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ ครับก็นี่ช่อง The Master C Channel นะครับ วันนี้ มาสู่คอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแบบของคนรุ่นใหม่นะครับ ของคนสมัยใหม่ และท่านผู้ชม ผู้ฟังทางบ้าน ผมว่าแปลกใจนะครับ ว่าธุรกิจเกมนะครับ มันพัฒนาไปไกล มากขนาดไหนนะครับ รวมถึงตอนนี้นะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับเกมนะครับ มันไปถึงไหนบ้าง และสามารถที่จะเอามาประกอบอาชีพได้อย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเข้าหัวข้อและคำถามอันนี้กันนะครับ ว่าหรือการสัมภาษณ์ของน้องนิวนะครับ น้องนิว ก็ให้น้องเขาแนะนำตัวสักนิดนึงก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพินาจันลมชื่อเล่นชื่อนิวแล้วก็อายุ14 ปีแล้วก็อยู่ชั้นมัธยมปีที่สองครับ
อ่าฮะ ก็อยู่ชั้นมัธยมปีที่2นะครับ ก็อายุ14ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ อายุ14ปีนะครับ สามารถสร้าง อาชีพได้แล้วนะครับ คิดว่าถ้าเกิดทำอาชีพนะครับ เป็น full time ผมว่าน่าจะได้เงิน คาดว่าได้เงินสักเท่าไหร่ ถ้าเป็น full time จริงๆใช่
ประมาณ ของการทำอันนี้ใช่ไหมครับ ถ้า full time แบบเต็มก็หลักพันหลักถึงหลักหมื่นนะ
หลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น part time ได้เท่าไหร่
ถ้าพาร์ทไทม์ก็อาจจะแล้วแต่อาจจะเป็นหลักพันต้น
หลักพันต้นๆนะครับ หรืออาจจะเกือบหมื่นเลยก็มีเนาะ ถ้าเกิดทำจริงๆนะครับ ก็น้องเขายังเรียนอยู่นะครับ ก็เลยทำเป็นพาร์ทไทม์ แต่วันนี้นะครับ ในหัวข้อที่ผมมาสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวเรื่องเกมเนี่ยนะครับ แค่อายุนะครับ 12 13 ปีก็เริ่มทำได้แล้วนะครับ แล้วผมคิดว่า ธุรกิจสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากมายนะครับ และ เดี๋ยวถามอีกต่อไปนะครับ ว่าน้อง เริ่มเล่นเกมเมื่อไหร่มีลองเล่ามาว่า ทำไมถึงประทับใจเกมหรือว่าชอบเกมเพราะอะไรนะครับ
ๆอ๋อ แรกๆผมก็จะเริ่มจากการดูการ์ตูนแล้วเพื่อนผมได้แนะนำการเล่นเกมผมก็ลองกลับมา แล้วก็โหลดเกมเล่นดูแล้วหลังจากนั้นผมก็อาจจะเริ่มเล่นตั้งแต่8 ถึง 9 ขวบแล้วก็ถ้าเริ่มเล่นจริงๆก็จะ
โอ้ 8ถึง 9 ขวบเลย
เริ่มเล่นจริงๆก็จะอายุ12ครับ
12ครับจริงๆก็12แต่เริ่มเล่นตั้งแต่8หรือ9ขวบรุ่นของพวกผมนี่กว่าจะได้เล่นเกมก็อย่างน้อย10 11 12ปีนะครับเนื่องจาก เทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ เริ่มเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับเกมเนี่ยอย่างไรบ้างลองเล่าได้ไหมสักนิดหน่อยครับ
อืม เริ่มธุรกิจเกี่ยวกับเกมช่วงแรกๆก็เราต้องการที่แบบอยากเล่นกับเพื่อนเพื่อสนุกสนุกอยากผ่อนคลาย
อือฮึ
เราก็เลยอยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการแบบหาเงินจากเกมที่เราอาจจะใช้เวลาเพียงชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงตามที่พ่อให้อย่างเงี้ยก็จะอาจจะเริ่มจากการที่ขาย
ครับ
item เล็กๆน้อยๆเช่นพวก ในแบบพวกเกมต่างๆก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า ครับ คือว่า แรงบันดาลใจนะครับมันมีขั้นบันไดของมันนะครับคือน้องเริ่มจากการเป็น user ก่อนในการเล่นเล่นวิดีโอเกมนะครับแล้วก็ พอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าความยากใช่ไหมความยากของมันครับและความยากของเกมสมัยนี้คือเรื่องเงินด้วยนะครับมันต้อง อัพเวลอะไรพวกนี้นะครับมันต้องใช้เงินนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับที่น้องอยากที่จะ ทำอาชีพกับเข้ามาทำอาชีพนี้มากนะครับเพราะว่าอยากเล่นเกมเนี่ยแหละนะครับแต่เกมเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานะครับและแรงบันดาลใจคิดว่าทำไมถึง อยากเข้ามาขายพวก item อยากเข้ามาทำธุรกิจพวกนี้
แรงบันดาลใจก็จะมาจาก เพื่อนๆหรือมาจากน้องที่เล่นด้วยกันเนี่ยครับ
ครับ แรงบันดาลใจมาจากแค่นั้นจริงๆนะครับ อะไรนะครับเป็นแรงบันดาลใจที่ จากการเป็นแค่แบบว่าคนเล่นเกมธรรมดานะครับ แล้ว ขึ้นไปขาย item ไปทำอาชีพเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นลองเล่าละเอียดได้ไหมสักนิดหน่อย
อ๋อ
ครับ
เกี่ยวกับการที่เรามีแรงบันดาลใจที่เริ่มใช่ไหม
เริ่มแค่เป็น user เล่นเกมธรรมดานะครับแล้วก็ ข้ามไปแบบว่าไปทำธุรกิจไปขายของไปทำอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อเราก็จะเริ่มจากแรงบันดาลใจก็คือเราเห็นแบบยูทูบเบอร์เขามีการโปรโมทพวกการทำอะไรเกี่ยวกับพวกการฟาร์มการขายอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ก็เลยเราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็อยากมีแบบร้านเล็กๆของเราที่เราสามารถแบบทำว่างๆในวันหยุดได้อย่างนี้ก็เลยลองแบบเปิดร้านดูช่วงแรกๆก็
อืม
คนหนึ่งผมเพิ่งเปิดวันแรกก็มีคนเข้ามา100คน ประมาณเนี้ย
อ๋อเข้ามาเยอะแบบ
เข้ามาในดิส
ในดิสเยอะมากใช่ไหมครับจริงๆมีสักสองหรือสามคำถามคำถามแรกนะครับคือว่า ไอ stream เกมอะที่น้องเขาเห็นในยูทูบเบอร์เนี่ย เป็น stream ของช่องอะไรแล้ว คิดว่าสนุกไหมประมาณเนี้ยครับ
Stream เกมของ
ยูทูบเบอร์ที่ดูเป็นครั้งแรก
ใน YouTube อ๋อ เป็นสตรีมเมอร์ของช่องที่ชื่อว่าเมาคุมะ Channel เป็นเกี่ยวกับการทำเกมเกี่ยวกับ
ครับ
Roblox พวกนี้ครับ
Roblox Roblox นี่คือเกมอะไร
Roblox เป็นเกมแนวพวกการที่เป็นเหมือนกันจะมีทั้งแนวผจญภัยแนวการฟาร์มแนวการเล่นตามเนื้อเรื่องหรือว่าแนวสยองขวัญพวกนี้ครับ
แล้วมีอีกคำถามนะครับฟาร์ม คำว่าฟาร์มนี่คืออะไร
อ๋อ คำว่าฟาร์มนี่จะหมายถึงการที่เราเล่นจากเวลที่เราต่ำค่อยๆพยายามทำให้มันเวลสูงขึ้นเรื่อยๆทำ
การ up เวล ครับ การ up เวลใช่ไหมครับ แล้วก็การ stream เกมก็เล่นใช่ไหมครับเล่นจาก แรงบันดาลใจจากยูทูบเบอร์ต่างๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับเราก็ไปเป็นการ up เวล ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราได้รับแรงบันดาลใจจากยูทูบเบอร์อยากเก่งเหมือนเขา ประมาณนี้ครับ และ คำถามต่อไปนะครับเมื่อเข้ามาเริ่มเล่นเกมเนี่ย นะครับ เริ่มหารายได้ยังไง ประมาณเนี้ย <laughs> ลองเล่า
อย่า
pattern มาสบายๆครับ
อย่างแรกๆเราก็เริ่มจากการที่ เราโหลดแอปที่เพื่อนเขาแนะนำเป็นแอปเกี่ยวกับการพูดคุยต่างๆเช่นอย่างเช่นแอปที่ชื่อว่า Discord ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างกลุ่มพวกในการทำเกี่ยวกับประเภทบางอย่างผมก็เลยเข้ากลุ่มที่เกี่ยวกับ
ครับ
ของยูทูบเบอร์มันจะมีช่องหนึ่งที่เป็นช่องเกี่ยวกับขายซื้อขายพวกนี้ผมก็เริ่มทำความรู้จักเริ่มซื้อเริ่มแบบ
ครับ ครับ
ลองเอาไปโพสต์ขายดูทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ขายได้เหมือนกัน
ครับ รู้จักกับเขาได้ยังไง
อ๋อ
รู้จักได้ไงแล้วเริ่มเข้าไปทำไงหรือเพื่อนชวนหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ครับเพื่อนชวน
เพื่อนชวนแล้วอะไรทำให้เราแบบว่า ก้าวเข้าไปทำมากยิ่งขึ้น
การที่เราทำครั้งแรกแล้วเราได้เงินแล้วเราก็ได้มาใช้เวลากับ เกมมากขึ้นเงี้ยครับ
ได้เงินได้กลุ่มได้เพื่อน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โหเกมนี่ก็เป็นส่วนนะครับที่ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับที่ผมนั่งกดหน้าทีวีจะเล่นได้แค่คนหรือสองคนแล้วก็ชวนเพื่อนมาบ้านแต่เนี่ยนะครับการพัฒนาของเกมเนี่ยมันมากขึ้นนะครับคือ เขาเรียกระบบอะไรนะที่เข้าไปใน inbox หรือแชทหรือ Messenger นะครับ
ประมาณ ระบบเหรอครับ
ระบบเขาระบบในการแชท
ระบบ Discord
Discord Discord คืออะไร <laughs> Discord คืออะไรลอง
Discord คือเป็นแอปที่ใช้ในการพูดคุยสื่อสารเหมือน Messenger เหมือน LINE ที่เราสามารถคุยเป็นการส่วนตัวกับเขาได้หรือว่าเราจะสร้างเป็นกลุ่มเหมือน Messenger ที่
อืม
ดึงพวกคนที่ เราเป็นทำเหมือนชอบใน เรื่องเดียวกันเช่นเราอาจจะชอบการเล่นดนตรีเหมือนกันก็จะดึงเข้ามาด้วยกันอย่างเช่นเราชอบเล่นเกมเกมเดียวกันอะไรพวกนี้ก็จะเอาเข้ามารวมกันครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ Discord เป็นกลุ่มไหนครับที่ใช้โปรแกรมพวกเนี้ยครับ
จะเป็นกลุ่มพวกยูทูบเบอร์พวกเกี่ยวกับเกม stream เกมพวกนี้ครับเพราะว่ามันมีการใช้เสียงที่ชัด
อ๋อ
ครับ
เอามัน อีกคำถามนะ ไอ้ Discord ทำไมมันชัดเจนกว่ามันใช้มากคนนิยมใช้มากกว่าพวก Messenger พวก Line พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
เพราะว่าใน Discord มันจะมีเป็นเหมือนระบบเขาเรียกว่าระบบการสร้างห้องในสามารถแบบสมมติเราสร้างกลุ่มหนึ่งปุ๊บเราสามารถสร้างห้องได้หลายห้องมากขึ้นอย่างเช่นแต่ใน
อืม
Messenger ไม่สามารถทำได้
สร้างห้องหลายห้องแต่ใน Messenger ทำไม่ได้ทำได้แต่รวมกลุ่ม
ใช่
Messenger คือมันทำได้แต่รวมกลุ่มเนาะแต่ว่า Messenger ส่วนใหญ่ จะคนเข้าไปจะไม่คุยเรื่องเกม มันทำได้แบบเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่
มันทำได้แบบเดียวกันแต่ว่าคนเข้าไปจะไม่คุยเรื่องเกมนะครับใน Messenger ส่วนใหญ่นะครับคือว่ามันไม่มีแพลตฟอร์มที่สามารถช่วยนะครับในการ ดึงดูดให้คนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นนักเล่นเกมนักยูทูบเบอร์ นักอ่านการ์ตูนอะไรพวกนี้หรือนักดนตรีใช่ไหมสามารถเข้าไปในแหล่งเดียวกันได้นะครับแต่ Discord เนี่ยที่น้องเขาอธิบายเนี่ยน่าสนใจมากนะครับคือว่ามันสามารถ ดึงดูดกลุ่มคล้ายนะครับแล้วก็เอากลุ่มเหมือนเนี่ยเข้าไปสนทนากันได้นะครับเราก็สามารถที่จะ ทำตรงเนี้ยนะครับให้มันเกิดอาชีพได้แต่ว่า point สำคัญคือว่าไอ้ Discord เนี่ยมัน อยากให้น้องเล่าประสบการณ์ว่าพอเข้าไปนะครับ พอเข้าไปทำ เกมพอเข้าไปใน Discord นะครับมีไหมเพื่อนชวน ในการ สร้างวิดีโอเกมหรือทำรายได้ด้วยกัน
ก็จะมีครับจะมีพวกการชวนไปทำแบบอาจจะมีแบบพวกแอดมินดิสต่างๆเขาประกาศว่าต้องการทีมงานเพิ่มหรือต้องการเพื่อนช่วยอะไรแบบนี้เราก็
อืม อืม อ๋อ คือหางานในนั้นเลย
สมัคร
<laughs> ต่อเลย
ประมาณนั้นครับ
คือหางานในนั้นเลย
ใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อคือเขาจะเข้ามาหาในกลุ่มอีกกลุ่มของเขาเลย
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ประกาศหาทีมงานนะครับแล้วผมก็สัมภาษณ์น้องมาก่อนแล้วนะครับว่าพอเข้าไปใน Discord นะครับแล้วก็เริ่มทำ วิดีโอเกมพวกเนี้ยนะครับสิ่งที่ตามมานะครับคือว่ามันมีคนเข้ามาต้องการทีมงานเพิ่มนะครับ อยากให้เล่าประสบการณ์ตรงนี้หน่อย
ประสบการณ์เกี่ยวกับทีมงานพวกอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ทีมงานหรือว่าเข้าไปได้ยังไงแล้วมีคน มาขอ ทำยังไงบ้าง
อ๋อถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับการที่คนมาขอทำก็ แรกๆเราอาจจะเป็นพวกคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรมากขนาดนั้นจะมีบางกลุ่มที่เขาสนใจที่อยากแบบ
อืม
อยากอยู่กับคนที่มียศที่สูงหรืออาจจะดังในแบบของเขาประมาณนั้น
อ๋อเป็น เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์ของคนที่ยศที่สูงกว่า
ใช่ครับ
ครับ ยศที่สูงกว่ามาชวนเราเข้าไปในกลุ่ม
แต่ยศที่สูงของในเกมนี้มันจะไม่ใช่หมายถึงแบบยศแบบของเกมเลยครับมันจะเป็นยศของอย่างเช่นแบบเป็นผู้สร้างดิสหรือเป็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
จะมียศที่เป็นยศของเขา
ผู้สร้างดิสคืออะไรเอา อธิบายตรงนี้หน่อยผู้สร้างดิส
อ่าผู้ เหมือนคนที่สร้าง Messenger ก็เขาก็จะเป็นหัวหน้าของกลุ่มที่สามารถ
อ๋อหัวหน้ากลุ่ม
ทำอะไรก็ได้จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์จะ ของกลุ่มจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มก็ได้ประมาณ
อ๋อเป็นคนกำหนดเงื่อนไขของกลุ่ม
จะเป็นเหมือนใช่
ภายใต้ ของแพลตฟอร์มตัวนั้น
ใช่ครับ
โอเคต่อเลย
ก็จะเราก็จะมีการแบบ ทำเริ่มทำมาแล้วหลังจากนั้นเราบางคนอาจจะทำคนเดียวมาแล้วเขาอาจจะเหนื่อยเขาอาจจะต้องการแบบสมัครทีมงานเพิ่มเติมอย่างเช่นแบบ
อืม เหนื่อย แป๊บหนึ่งขั้นตรงนี้หน่อย
เขา ครับ
น้องเขาบอกว่าทำคนเดียวแล้วมันเหนื่อยนะครับ เล่าประสบการณ์ให้หน่อยว่าทำไมเกมเนี่ยทำคนเดียวแล้วมันเหนื่อยมันมีอะไรบ้าง ที่แบบว่ามันต้องมีทีมงานเพิ่มเนี่ย
อ๋อ เกมสำหรับเหมือนที่ผมนะผมเป็นแอดมินดิสหนึ่งที่ชื่อ NBK เกี่ยวกับการฟาร์มเกมหรือการซื้อขายสกุลเงินเกมของเกม Roblox
ครับ
ก็จะ เราก็จะเป็นการแบบ ฟาร์มคือสมมติฟาร์มเขาก็จะแบบ โอนเงินสมมติว่าเขาต้องการฟาร์มเวล1ถึง100อย่างนี้เขาก็จะโอนเงินมาตามจำนวน
อืม
rate ที่ผมตั้งขึ้นแล้วก็
อืม
เขาก็จะส่ง ID มาให้เราแล้วเราก็ต้องไปนั่ง แล้วนั่งกับคอมแล้วก็ทำงานคือเหมือนแบบเล่นเกมนั้นจนกว่าเราจะเวลถึงแล้วก็ส่ง
ครับ
ID กลับคืนแล้วก็ส่งงานเงี้ย
ครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีนะครับก็น้องเขาสรุปแล้วนะครับว่า ได้งานมาจากคนที่ต้องการแบบว่าต้องการหาวิธีลัดในเกมนะครับเนื่องจากเดี๋ยวนี้มัน ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแล้วคนส่วนใหญ่เขาต้องการวิธีลัดต้องการประหยัดเวลาใช่ไหมเนาะประหยัดเวลาในการที่เล่นเกมนะครับเขาก็เลยมีอาชีพใหม่ขึ้นมา ในกลุ่มนะครับก็คือคนที่สามารถปั๊มแล้ว up level ของ เลเวลของเกม ที่ศัพท์ ของวัยรุ่นนะครับเขาจะเรียกฟาร์มใช่ไหมเนาะ เออเราก็มาช่วย up แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่แบบว่า ได้รายได้มาจากทางอื่นบ้าง
อ่าก็จะมีรายได้จากทางอื่นก็คือจะรายได้จากตัวเกมเลยก็คือ
ตัวเกม
จาก Roblox โดยตรงก็อย่างเช่นบางครั้ง Roblox ก็จะมีกิจกรรมจัดเช่น กิจกรรมของแต่ละ map อย่างเช่น map เกมหนึ่งที่ชื่ออาร์เซนอลเป็น map เกี่ยวกับการยิงปืนหรือการสร้างทีมสองทีมแล้วก็สู้กันแล้วก็
อืม
ทีมไหนจะมีคนหนึ่งแต้มได้ครบ33แต้มก่อนคนเดียวนะฆ่าได้33คนปุ๊บคนนั้นก็จะชนะแล้วก็ทีมนั้นก็จะได้เงินรางวัลไปประมาณนั้นครับ
โอเค ครับ โอเคเราแยกเป็นหลายประเด็นนะครับหนึ่งคือเงินรางวัลนะครับ เราเล่าไปถึงเมื่อกี้นะครับว่าพอเข้าไปในระบบแชทนะครับที่ผมขอใช้คำนี้ว่าแชทนะครับเราก็จะมีแอดมินกลุ่มแอดมินกลุ่มเนี่ยเขาจะ มีความพิเศษคือว่าเขาจะ ระบบเกมเนี่ยมันพัฒนาขึ้นนะครับแล้วแอดมินกลุ่มเนี่ยจะดึงคนเข้าไปเล่นเกมด้วยและแอดมินกลุ่มนะครับความพิเศษของเกมสมัยใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะสร้าง map ใช่ไหมสร้าง map คือแผนที่อะครับในเกมสร้างฉากในเกมได้สร้างตัวละครนะครับสร้าง เขาเรียกว่าตัวละครสร้างอุปสรรคในเกมหรือพันธกิจหรือ mission ในเกมนะครับหรือ สิ่งที่เป็นกำหนดชัยชนะของเกมได้ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับก็ เป็นอาชีพหนึ่งนะครับตอนนี้ได้2แล้วนะครับอาชีพแรกนะครับคือการปั๊มเลเวลนะครับคือ คนทั่วไปพยายามหาวิธีลัดในการเล่นเกมนะครับไม่อยากเสียเวลาก็เลยต้องใช้เงินแทนนะครับในส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของ การ ทำเกมหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ มีการเชิญชวนเพื่อนต่างๆเข้าไปเล่นเกมนะครับในกลุ่มของแอดมินต่างๆซึ่งกลุ่มในแอดมินต่างๆก็สามารถสร้างเกมสร้างฉากสร้างอะไรได้เองนะครับ มีส่วนอื่นอีกไหมตอนนี้ที่ทำ ที่หารายได้ครับ
ก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมจากการที่บอกว่าการเกี่ยวกับสร้าง map นี้
ครับ
ก็คือเราก็จะเป็นเหมือนแบบแอดมินกลุ่มก็อาจจะเหมือนแบบอยากจัดกิจกรรมให้
อืม อืม
กลุ่มคนเลยแบบไปสร้าง map ของในเกมของ Roblox ไม่ใช่ในของ
อืม
Discord ครับ
อ่า
จะเป็นสร้างในของ Roblox แล้วก็
Roblox กับ Discord ต่างกันยังไง
Discord จะเป็นแอปเกี่ยวกับแชทพวกคุยแต่
อ๋อ
Roblox จะเป็นแอปในการเล่นเกมครับ
เล่นเกมเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนแรกนะครับคือเกมเนี่ย มันล้ำมากนะครับคือว่ากำหนดมาให้มีอยู่2แพลตฟอร์มด้วยกันนะครับแพลตฟอร์มอันหนึ่งคือเล่นไว้สำหรับเล่นนะครับแพลตฟอร์มอันหนึ่งไว้สำหรับแชทเลย
มีรายได้จะมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถหารายได้จากเกมได้ก็คือการขายสกุลเงินในเกม
ต่อ ครับอ๋อสกุลเงินในเกม
เช่น
ไปต่อ
เราก็คือในเกมของเราเกมที่ผมเล่นก็คือเกม Roblox หรือว่าสกุลเงินในเกมเขาเรียกว่า Robux
ครับ
เขาจะใช้ในการซื้อพวก game pass ของเกมที่ทำให้เราแบบมีของที่คนก็รู้ว่าเราซื้อมา ทำให้เรารู้ว่าเราเหมือนแบบใช้ตังค์ในการซื้อแล้วก็เป็นพวก
ครับ
skin ของตัวละครของเราพวกนี้ครับ
ครับ อ๋อ สิ่งที่น้องเขาอธิบายนะครับคือว่าเดี๋ยวนี้นะครับเกม มันมีการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆนะครับถ้าเกิดประเทศไหนที่มีสกุลเงินแข็งค่าหน่อยเนาะก็จะได้เปรียบพอเวลาไปแลกเงินก็จะได้เงิน เยอะกว่ากลับมานะครับก็ อ่า สกุลดอลลาร์นะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญ น้องก็บอกว่าสกุลดอลลาร์นะครับเขาก็เอาไปแลกนะครับ แต่เกมเนี่ยมันมามีความเป็นพิเศษนะครับ มีความเป็นสากล แล้วมีภาษาของมันนะครับ มีระบบการเงินของมันนะครับ เกมเนี่ยเขากำหนดเงินสกุลชื่อสกุลของเกมว่าอะไร
Robux
Robux เป็นเหรียญในเกมนะครับ ซึ่งคลิปต่อๆไปก็จะมาอธิบายว่าไอเหรียญเนี่ยแหละเนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีที่จะพัฒนาต่อไปเป็นระบบของ Blockchain นะครับ แล้วก็ระบบของ Crytocurrency นะครับดังนั้นไอเหรียญพวกนี้นะครับ มันใช้เป็นสกุลเงินกลางนะครับในการแลกเงิน ซึ่งต่างกับในสมัยพวกเกมในต้นปีประมาณ 2000 นะครับ ต้นปี 2010 นะครับ หรือทศวรรษเนี้ยนะครับ คือเกมในสมัยเนี้ยนะครับ คือในสมัยนั้นนะครับ ขอโทษนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย มันจะกำหนดตาม คนที่เป็น create Game นะครับ ว่าเป็นคนอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนอเมริกานะครับ พอเวลา เราซื้อของนะครับในเกมมันก็จะเป็นเงินสกุลฝั่งอเมริกานะครับ และถ้าเกิดเป็นคนไทยคิดนะครับ ก็จะเป็นเงินสกุลฝั่งไทยนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับที่ก่อนมาทศวรรษเนี้ยนะครับ คือเกมเนี่ยพอเวลาซื้อนะครับ มันก็ไม่สามารถซื้อข้ามประเทศได้นะครับ และในปัจจุบันนะครับ เกมมันพัฒนาไปบ้างมากนะครับ โดยเฉพาะระบบอินเทอร์เน็ต ระบบ 4G 5G นะครับทำให้เกมเนี่ยพอเวลามันแชทมันสามารถที่จะคุยกันได้ทั่วโลกนะครับ รวมถึงสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเงินได้ทั่วโลกเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วมีส่วนอื่นอีกไหมตอนนี้ครับ
ก็อาจจะมีเพิ่มเติมนิดนึง
อ่ะเพิ่มเติมเลย
เอาเป็นเกี่ยวกับแบบไหนเหรอคะ
อะไรที่ผมพลาดไปเมื่อกี้อ๋อหรือว่าจะเพิ่มเติมประเด็น
อ๋อ อาจจะมีแบบ
อีกประเด็นนะครับ เมื่อกี้ในคลิปนะครับ เราพูดถึงเรื่องของพอเล่นเกมนะครับ เราก็ทางแอดมินเนี่ยเขาสามารถกำหนดเงื่อนไขของเกมนะครับ แล้วก็ความสำเร็จของเกมคือชัยชนะของเกมนะครับ ผู้ชนะต่างๆนะครับไอ้ส่วนนี้นะครับผมก็ได้คุยกับน้องเพิ่มนะครับว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพที่ต่อยอดได้เพิ่มนะครับ จากของเก่า คือของเก่าเนี่ยที่ผมระบุนะครับ ก็คือว่าแอดมินสามารถระบุเงื่อนไขต่างๆในเกมได้นะครับ แต่เรายังไม่ได้พูดนะครับว่ารายได้อะตรงนี้มันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาอธิบาย
อ่า
นิวลองอธิบายหน่อยครับ
เกี่ยวกับอันนั้นใช่ไหมครับ
ที่เราเป็นภาษาของเราเลย
เกี่ยวกับตรงนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิดจะอันนี้จะเป็นรายได้ของไม่ใช่ได้รายได้จากแอดมินนะจะเป็นรายได้ที่เราได้จากแอดมินก็คือเหมือนเราไปร่วมกิจกรรมกับเขาแล้ว
อ่า
เหมือนเป็นคนที่ชอบล่าของรางวัลประมาณนั้นนะครับที่เราจะแบบ
อ่าฮะ
แอดมินแต่ละดิสก็จะมีการจัดกิจกรรมที่แตกต่างกันเช่นดิสผมอาจจะเป็นแบบ จับเวลาของบอทแล้วก็ที่ ถ้าเกิดใครทุกคนกดแล้วมันจะสุ่มว่าใครจะเป็นคนได้ของอย่างเช่นผมจะฟาร์มฟรี100เวลอย่างเงี้ยก็
ครับ
อาจจะ เปิดไว้2 ชั่วโมงแล้วก็ให้คนเขามากดสติ๊กเกอร์อันนึงแล้วมันบอทก็จะสุ่มให้ว่าใครจะได้เงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือการที่ แข่งกับแอดมินโดยตรงอย่างเช่นแบบแอดมินอาจจะบอกว่าใครที่สามารถเล่นเกมนี้แล้วแข่งกับแอดมินแล้วชนะแอดมินก็จะได้ของรางวัลจากแอดมินอย่างนี้แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือแอดมินให้
อืม อืม
จัดสองทีมแล้วแข่งกันเองครับ
มี มีสามอย่างเลย
ใช่
อย่างแรกคืออะไรนะ
อย่างแรกก็
ขออีกครั้งหนึ่ง
คือการที่ เราจะ จัดกิจกรรมในดิสโดยการที่ เหมือนเอาพวกสกุลเงินหรือการฟาร์มเข้าไปอยู่ในนั้นครับ
อ๋อเพื่อ
เพื่อแบบเป็นเหมือนแบบให้คนในดิสเราได้มีของรางวัลอาจจะมีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับก็คือว่าน้องเขาอธิบายประมาณนี้นะครับว่าเกมเนี่ยมันที่ผมพูดไปข้างต้นนะคือว่ามันแอดมินสามารถกำหนดได้นะครับและอย่างแรกนะครับคือ แอดมินเนี่ยจะเอาของรางวัลต่างๆนะครับที่คิดขึ้นได้ในเกมนะครับแล้วให้คนเข้าไปร่วม นะครับแล้วก็เขาจะมีเงื่อนไขของเขา
จะมีพวก random เนี่ยเป็นแบบ
แรนดอม
random
เลย
random ชื่อที่คนกด
random ชื่อ อ๋อเพื่อจะได้ของรางวัล เนาะเป็นอย่างแรกนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับก็คือว่า เมื่อเล่นเกมนะครับแอดมินตั้งใจนะครับที่จะให้คนเข้ามา ในระบบของเขาเยอะ
มันก็เหมือนจะเป็นแบบเหมือนแบบการให้คนเข้ามาในที่ที่เขาจะสามารถ เหมือนแบบอย่างเช่นดิสผมเป็นดิสเกี่ยวกับการรับฟาร์มหรือการขาย
ๆอืม
Robux ใช่ไหมครับก็สมมติว่าผมก็อาจจะแบบ เรียกให้คนเข้ามาในดิสมากขึ้นก็อาจจะแบบเปิด rate Robux ที่สูงมากขึ้นอย่างเช่นปกติอาจจะเป็น
อืม
rate ที่ rate 5 rate 6เราจะเปิด rate 8 rate 9อย่างนี้เพื่อแบบ
อืม
เร่งให้ลูกค้าเข้ามาหรืออาจจะเป็นแบบการแบบจัดกิจกรรมในดิสอย่างเช่นแบบใครที่สามารถเชิญคนเข้าดิสผมได้10 คนก็จะได้ของรางวัลประมาณนั้นครับ
อืม อืม โอเคเริ่มเข้าใจมากขึ้น <laughs> ขอโทษครับที่พลาดประเด็นนี้ไปแต่ว่า สิ่งที่น้องเขาอธิบายนะครับคือว่าแอดมินเขาสร้างเกมนะครับพอสร้างเกมนะครับเขาก็กำหนดของรางวัลมานะครับเพื่อล่อใจนะครับให้สำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกมนะครับเพื่อจะได้รางวัลแต่การได้รางวัลของเขาเนี่ยในเกมรูปแบบนี้นะครับคือการสุ่มนะครับคือเข้ามานะครับไม่ได้แบบว่าจะได้ทุกคนนะครับ ต้องเข้าคนที่เข้ามานะครับ จะต้องสุ่มนะครับว่าใครได้รางวัลนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็ นักเล่นเกมส่วนใหญ่ก็จะเข้ามานะครับเพื่อจะรับรางวัลแล้วเผื่อจะฟลุกได้ของรางวัลด้วย อย่างที่สองนะเหตุผลที่น้องได้อธิบายไปนะครับน้องนิวได้อธิบายไปว่า เมื่อแอดมินนะครับ สร้างเกมนะครับก็อยากให้มีคนเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับอย่างแรกเนี่ย เขาก็พยายามนะครับที่จะออกของรางวัล นะครับเพื่อให้คนที่เข้ามานะครับได้รับรางวัล เป็นแบบสุ่มนะครับให้บางคนเนี่ยได้รับรางวัลนะครับ ส่วนที่สองนะคือว่าเมื่อ คนเข้ามาแล้วนะครับ เขาต้องการที่จะ ให้กลุ่มเนี่ยมันมีกิจกรรมมี activity นะครับให้มีความเคลื่อนไหวในเกมนะครับเขาก็เลย พยายามที่จะเอาคนหลายคนนะครับจัดกิจกรรมหรือจัดอะไรพวกนี้เข้ามาเล่นเกมนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อคนเข้ามาเล่นมากขึ้นนะครับก็จะทำให้กลุ่มเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ และในประเด็นที่3นะครับคือว่า เมื่อมีคนเข้ามาเล่นมากขึ้นนะครับมันจะ ระบบในเกมมันก็จะสเปะสปะเนาะ นะครับแล้วสิ่งที่ตามมาคือ การพอคนเข้ามามากขึ้นนะครับก็ต้องมีกติกามีเงื่อนไขนะครับแอดมินอาจจะกำหนดกติกาหรือเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ คนเข้ามานะครับ สร้างกลุ่มของตัวเองนะครับในเกมเพื่อจะมีทีมนะครับแล้วก็จะแข่งร่วมกันนะครับเพื่อจะได้รางวัลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นยุทธวิธีของเกมนะครับ ที่ ต้องการที่จะ เอาคนเข้ามาร่วมนะครับเพื่อจะมีความสนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลทางธุรกิจด้วยนะครับเหมือนกับใน Facebook นะครับเมื่อเราสร้าง เพจมาอันหนึ่งนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับเราก็อาจจะมีของรางวัลอะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้คนเข้ามากดไลค์ในกลุ่มนะครับมากดติดตามในกลุ่มแล้วสิ่งที่ต่อมานะครับคือเพจเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับคนก็จะมองเห็นคนภายนอกในกลุ่มก็จะมองเห็นนะครับก็ในเพจก็จะมีการ โพสต์ต่างอะไรต่างๆอาจจะเป็นวิดีโออาจจะเป็นรูปภาพต่างๆนะครับเพื่อให้คนเข้ามามากขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับคือ เมื่อคนเข้ามามากๆนะครับ มันต้อง สร้างแรงจูงใจนะครับให้คนเนี่ยติดตามมากขึ้นนะครับก็อาจจะจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับอย่างพวกเพจฟุตบอลนะครับเขาก็มีการแบบว่าแข่ง จัดแจกรางวัลนะครับเป็นเสื้อฟุตบอลบ้างเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับแต่เกมก็จะมีรายละเอียดอะไรที่มากกว่านั้น แล้วก็สุดท้ายนะครับก็ วันนี้จะมาจบประเด็นนี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจของเกมนะครับว่าเกมเนี่ย มันสามารถเป็นธุรกิจได้นะครับ และผมคิดว่าเกมเนี่ยมันมีธุรกิจอย่างอื่นด้วยนะครับที่ ยังไม่ได้พูดนะครับในวันนี้นะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเชิงเล่นนะครับ เป็นแบบเล่นนะครับ แบบว่าทำยังไงที่จะเรียกคนกลุ่มนะครับเข้ามาเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่วันอื่นนะครับก็อาจจะไปอธิบายนะครับโมเดล business ของเกมนะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เรื่องราวที่ ผมสนใจนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin Blockchain จะอยู่ในเกมนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง คลิปหน้านะเราต้องไปดูกันนะครับ ให้ติดตามกันนะครับว่าเทคโนโลยีนี้น่าสนใจมากนะครับ และก็เป็นวงการหนึ่งที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วนะครับ และผมคิดว่าเกมเนี่ยเข้ามาเร็วมากนะครับ แล้วก็ ในอนาคตนะครับ ถ้าเทคโนโลยีนี้พัฒนาขึ้น ผมว่า ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ แต่มันเริ่มจากเกมนะครับ ผมถึงมาทำเกมก่อน สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และสุดท้ายนะครับก็ ผมจะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่จะพัฒนาช่องผมต่อไปนะครับ แล้วก็ผมจะอัปเดตคลิป ตอนนี้นะครับ ก็ทุกๆวันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ